สบายดีพี่น้องปองปายเบิดสุขุสุขคนช่องบ่าวกบนนแดงฟาร์ม สบายดีแล้วก็สวัสดี FC เบิดสุขุสุขคนเด้อ โอ้ผ้าปิดจมูกนำบ่ใส่ก็ได้หรอกเนาะพี่น้อง เฮาอยู่ ห้องบ่ได้ไปไส เฮาเลยออกข้างนอก นี่ก็อากาศร้อนพี่น้อง วันที่ 24 4หรือ25เนาะมื้อนี้ เดือนตุลาคมมาพบพ้อกับ ไก่ตัวแรกพี่น้อง ไก่ตัวแรก ก้อยพี่น้องก้อยง่อน สายยอดมงคล พ่อเป็นสายยอดมงคลแม่พญาบอด ตัวนี้ครับพี่น้อง แข็งเกล็ดแข็ง ไก่ยังหน่อยนะครับไก่3 เดือน ตอนนี้3 เดือนเดี๋ยวตอนใหญ่จะเอามาให้เบิ่งอีกทีหนึ่งพี่น้องเกล็ด2 แถวปัดตลอด พอเป็นชั้นล้านดำ สายยอดมงคลนะครับพอเป็นชั้นล้าน แม่พญาบอดนะครับแม่สายพญาบอดพอสายยอดมงคล คู่หนึ่งนะครับมันตัวเมียอยู่พุ่นครับตัวแม่อยู่ไอ้ตัวผู้เนาะ ให้เบิ่งความรอพี่น้อง ความรอ เพิ่งฮับมาเมื่อเช้าเลยพี่น้องฮับมาเมื่อเช้าสดๆร้อนๆเลยแกะกล่อง เอามาให้พี่น้องให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง รอบ่ครับ ชื่อเจ้าโชคมงคลนะครับตัวนี้ เจ้าโชคมงคล สายยอดมงคลบวกพญาบอด นี่ครับ เบิ่งไกลๆเลยครับ ติดงอนจักหน่อยครับ ไก่3 เดือนพี่น้อง แต่ว่าลีลาเนี่ยคือไก่ใหญ่แห้งครับปล่อยลงนี่โอ้ยมีกุกไก่แม่ ปีกเต็มนะครับว่ามีตำหนินะครับ สายยอดมงคลไก่ยังจอยครับจอยแห้ง มาบอกผมเอาข้าวให้กินโอ้หิวขนาดพี่น้อง ไก่เดินทางมาเมื่อวานนี่ เมื่อเช้านี้เพิ่นให้ไปรับพี่น้องให้ไปรับ เก่งบ่เก่งบ่ฮู้นะครับ ดีบ่ดีก็บ่ฮู้ ฮู้แต่ว่า ของแท้แน่นอนพี่น้อง ก้อยงอน สายก้อยนะครับ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับ ขออนุญาตเว้าไทยนำเด้อพี่น้องเว้าไทยปนลาว บางเทื่อ FC ฝั่งไทยเพิ่นเบิ่ง เกล็ดงามแฮงเลยครับ เกล็ด สองแถวปัดตลอดพี่น้อง แข่งขนาดแข่งไก่น้อยๆนะครับ ไก่บ่ทันใหญ่นะครับ ไก่3 เดือน เกล็ดแข็งงามแฮง สีแสดออกสีหวายนะครับ สีโยโย่จักหน่อย หน้าก็เป็นด่างๆนะครับ ตามสายเพิ่นครับ ยอดมงคลบวกพญาบอด ตัวแม่เกล็ดแข็งงามกว่านี้ครับ ตัวแม่เกล็ดแข็งงามแฮง ตัวแม่นี่เกล็ดจะ มีเกล็ดแตกก้อยแตกนำนะครับ เกล็ดก้อยแตกก็เกล็ดงามแฮงตัวแม่ ตัวผู้ยังบ่งามเท่าพี่น้อง แต่ว่าบ่คมย่างไปเอามาให้เบิ่งบ่ได้ตัวแม่ นะครับ โอ้ยหล่อขนาดเลยโชคมงคล เจ้าโชคมงคลพี่น้อง แล้วก็ตัวแม่คู่เกิดมันเป็นพลอยมงคล เดี๋ยวผมจะไปเอาตัวแม่มาให้เบิ่งครับ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวสต็อปแป๊บหนึ่งครับ พี่น้อง มาแล้วพี่น้อง คือไก่ใหญ่แฮงนะครับ แต่ว่าบ่แม่นไก่ใหญ่ครับ ไก่น้อยๆไก่3 เดือน โอ้ย ฝุ่นเปื้อนฝุ่นเบิด นะครับพี่น้อง เกล็ดแข็ง เกล็ดแข็งไก่แม่ครับ เกล็ดปัดสองแถวคือกันนะครับ แต่เกล็ดไก่แม่จะงามกว่า มีก้อยแตกน้อยหนึ่งนะครับ สองเกล็ดพี่น้อง สองเกล็ดเรียงลง ข้างนี้มีเกล็ดหนึ่ง เกล็ดที่สองอยู่ปลายๆนะ ปลายๆ คู่เกิดไก่จอยแห้งครับ ไก่จอยแห้งพี่น้อง เบิ่งความสวยหน้ายาว หน้ายาว หน้ายาวแห้งพี่น้อง สายยอดมงคลแม่พญาบอด พ่อเป็นสายยอดมงคลแม่เป็นสายพญาบอด เป็นชั้นเหลนนะครับชั้นเหลนนะครับ เพิ่งฮับโตมาเมื่อเช้านี่พี่น้อง ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ ตัวแม่นี่หน้าสลาดแฮงนะครับหน้างามแฮง หน้ายาว แต่ว่าไก่พอแม่งไก่จอยแฮงพี่น้องโอ้ย อีกจักเดือน2 เดือนนี่ก็สิอ้วนนะพี่น้อง ไก่ตัวแรกของ ฟาร์มเลยพี่น้อง <laughs> บ่แม่นฟาร์มหรอกพี่น้องของบ่าวคม ตัวแรกแหกมานเลยคู่แรกแหกมาน เริ่มต้นจากศูนย์นะพี่น้อง เริ่มต้นจากศูนย์บ่มีหยัง ใจมักพี่น้อง เริ่มต้นจากศูนย์ ศูนย์แท้ๆเลยพี่น้องบ่มีหยังเลยศูนย์อีหลีเนี่ย เริ่มต้นจากลูกไก่พี่น้อง ลูกไก่คู่หนึ่งพี่น้อง <laughs> เริ่มต้นจากศูนย์นี่เลย ถ้าอยู่บ้านบ่าวคมก็มีหลายอยู่พี่น้องอยู่บ้าน บ่าวคม ตะกี้บ่าวคมก็เลี้ยงไก่ตีกันพี่น้องแต่ว่า เลิกล่ามาหลายปีแล้วพี่น้อง10 กว่าปี บ่าวคมเซาเลี้ยงไก่เลิกบ่เลี้ยงเลย กลับมาใหม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้พี่น้อง คลิปหน้าสิมาอัปเดต ให้ฟังใหม่พี่น้อง ละตอนเขาใหญ่มาแล้วพี่น้อง4-5 เดือนไอ้5-6 เดือน เดี๋ยวสิมาถ่ายเบิ่งใหม่ว่างามส่ำใด บ่าวคมเลี้ยง สิเลี้ยงอย่างดีเลยพี่น้องเลี้ยงทะนุถนอม สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง เป็นแผลพี่น้องมือบาดก็เลยติดพลาสเตอร์ สำหรับคลิปนี้ก็มีอย่างไรพี่น้องมาฝากติดตามช่องบ่าวคมในเด้อพี่น้อง มักก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็คำว่า สบายดีและก็สวัสดีครับ